เรียกว่าทำเอาเดือดอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับเสดอลล่านะครับพลตรีพัชรรัตตกุลที่ได้โพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมนะครับสวนฉะกับโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่ปฏิเสธการรักษาภรรยาคือคุณหญิงแมงมุมหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุ้งยุคนนะครับทั้งที่คุณหญิงแมงมุมเนี่ยมีอาการหนักโดยให้เหตุผลว่าห้อง ICU เต็มโดยเสดอลลาร์เนี่ยได้โพสต์ระบุนะครับว่าภรรยานอนอาการหนักไข้สูงหนาวสั่นความดันต่ำมาก 80/40 หัวใจเต้นเร็วมากพามารักษาที่ห้องฉุกเฉินแต่โรงพยาบาลไม่รับอ้างว่าห้อง ICU เต็ม จากการเมืองกันไปถึงไหนจะเล่นอะไรไม่ควรให้กระทบกับชีวิตของคนไข้โดยเฉพาะคนที่อยู่โรงพยาบาลแห่งนี้มาอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลาเกือบ3ปีโดยไม่ได้ออกไปไหนจรรยาบรรณแพทย์ไปอยู่ไหนหมดหรือเวลาเอาเงินเอาได้เวลาไม่ชอบไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ถีบหัวส่งจะตายก็ช่างมัน โดยแคปชั่นเนี่ยยังอธิบายเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าเราคนตัวเล็ก2ชีวิตที่ดิ้นรนมา7ปีเพียงเพื่ออยากดำรงชีวิตปกติเหมือนกับมนุษย์ทั่วไปให้พอมีรอยยิ้มได้บ้างในแต่ละวันที่ยังหายใจกันอยู่แต่พอมาพบกับการกระทำของสถานพยาบาลที่มองคนไข้เป็นเพียงลูกค้าครั้งนี้แมงมุมอยู่ในวิกฤตการณ์เป็นครั้งที่2ที่โรงพยาบาลนี้ปฏิเสธการรักษาจะอ้างว่าห้องเต็มเพื่อเลี่ยงการกระทำที่ผิดกฎหมายอย่างไรก็ดีต้องบอกว่าหมอและพยาบาลที่นี่เกือบทุกคนมีจรรยาบรรณของแพทย์ที่ต้องการรักษาคนเจ็บป่วยอย่างแท้จริงแต่ผู้บริหารขององค์กรนี้ ต่างหากที่ขาดหัวใจของความเป็นคนวันนี้ป่วยหนักเป็นครั้งที่2และมาขอความช่วยเหลือจากห้องฉุกเฉินแต่เมื่อจะต้องย้ายไปห้อง ICU ก็ได้รับการปฏิเสธโดยอ้างว่าห้องเต็มให้ไปหาโรงพยาบาลอื่นอยู่แทนใจดำไปหน่อยไหมเราถามตรงๆถึงเหตุผลว่ามีประเด็นอะไรหรือไม่ที่ตั้งแง่กับเราเราไปทำอะไรให้เกลียดชังหรือเปล่าเราทำผิดกฎระเบียบอะไรหรือเปล่าในช่วง2ปีครึ่งที่เราอยู่ที่นี่เจ้าหน้าที่ที่เราเชิญมาคุยก็บอกว่าไม่บอกไม่ได้ให้คำตอบไม่ได้ให้คำตอบได้เพียงแค่ว่าห้องเต็มอย่างเดียว เหมือนเช่นเหตุการณ์ครั้งแรกในปลายปีที่แล้วเหมือนกันแต่คงหลอกคนอย่างผมยากเพราะว่าตลอดระยะเวลาเกือบ3ปีที่ผมกับแมงมุมอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้โดยไม่เคยออกไปไหนผมไม่เคยห่างจากเขาเลยแม้แต่วินาทีเดียวไม่ว่าจะอยู่ห้องธรรมดาห้อง ER ห้อง ICU หรือห้อง CCU ผมจะอยู่และนอนข้างเตียงเขาในทุกที่ตลอดเวลา 90% ของ3ปีนั้น เพราะฉะนั้นหลอกผมไม่ได้ผมรู้จักทุกซอกทุกมุมและทุกระบบการทำงานของที่นี่เป็นอย่างดีที่พูดมาทั้งหมดนี้ไม่เคยเลยที่จะคิดถึงจำนวนเงินมากที่จ่ายให้กับสถานพยาบาลอำมหิตแห่งนี้คิดมาเท่าไหร่ก็จ่ายไปเท่านั้นด้วยความเจียมเนื้อเจียมตัวทั้งที่ไม่ใช่เศรษฐี ทุกวันนี้จะแก้ผ้าอยู่แล้วแต่ไม่เคยเสียดายเงินเพราะคิดว่าจะเป็นที่ที่จะให้การรักษาที่ดีที่สุดกับภรรยาของเรา กลับกลายเป็นคิดผิดกว่าจะรู้ว่าเขามีน้ำใจก็เกือบจะสายไปแล้วไม่มีน้ำใจก็เกือบจะสายไปแล้วครั้งแรกเมื่อปลายปีที่แล้วโชคดีที่มีโรงพยาบาลของรัฐที่เขารับไปรักษาและทำให้รอดชีวิตมาได้ นะฮะ
เขาบอกไม่อยากให้เรื่องมันเกิดขึ้นกับใครอีกนะฮะซึ่ง
ใช
สำห่รับคุณหญิงแมงมุมนะฮะหม่อม
คุณหญิงแมนมุมหรือหม่อมราชวงศ์ศรีคำรุงยุคนนะครับได้ล้มป่วยด้วยโรคหลอดเลือดในสมองตีบหรือว่าสโตรกนะครับเนื่องจากออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอก็เลยทำให้เธอเนี่ยต้องเผชิญกับโรคประจำตัวอย่าง SLE หรือว่าโรคภูมิแพ้ตัวเองที่มีหลายโรคเพิ่มเติมรุมเร้าขึ้นมาด้วยนะครับก็รักษาการรักษาเนี่ยเข้ารับการรักษามากว่า6ปีแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อนหน้านี้เราก็เห็นภาพใน IG เหมือนกันว่าเหมือนคุณหญิงแมงมุมก็เริ่มแบบฟื้นตัวขึ้นนะฮะคุณดาร่าเนี่ยคือแบบพอคุณหญิงแมงมุมเนี่ยออกจากโรงพยาบาลได้เขาก็พาภรรยาเนี่ยไปเที่ยวตามที่ต่างๆนั่งรถวีลแชร์ไปนะเขาดูแลดีมากใช่แล้วแบบล่าสุดที่เราเพิ่งเห็นก่อนที่จะเห็นข่าวนี้นะคุณหญิงแมงมุมยังร้องคาราโอเกะนอนอยู่ที่เตียงคนไข้เนี่ยแต่ว่าคือใช้ชีวิตให้มีความสุขอ่ะ
ไปต่าง ประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ก็นอนถือไมค์ร้องเพลงอยู่เลยนะฮะคุณดอลล่าก็อยู่ข้างๆเป็นกำลังใจให้ก็เป็นภาพที่น่ารักอบอุ่นนะฮะแต่ก็เนี่ยเพิ่งจะมาเจอกับข่าวนี้ด้วยว่าเกิดอะไรขึ้น
โรงพยาบาลเห็นบอกว่าปฏิเสธ
การรักษาห้อง
บอกว่า
ICU บอกว่าที่เต็ม เตียงเต็ม
แล้วแต่เขาก็พูดเหมือนมีนัยยะว่าเป็นเรื่องการเมืองเรื่องอะไรอย่างนี้คือเราไม่แน่ใจว่ามันมีเรื่องไหนที่ไปพัวพันยังไงกันบ้างนะฮะอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรคืบหน้าหรือเปล่า
การเมืองภายใน เขาอยู่โรงพยาบาลอะไรมาก่อน3ปี
ไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าจะมีอะไรคืบหน้าหรือเปล่าเดี๋ยวเราติดตามแล้วกันนะฮะ